โอเคนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาส่องนะครับ ตัวหุ้น IPO ตัวเจ้าสัวนะครับ Interfood กันว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ราคา IPO มาแล้วนะครับ ก็คือ สิบเอ็ด บาทนะครับ มาดูกันว่าราคาเนี้ยมันโอเคหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคนที่ที่จะซื้อวันจันทร์นี้เนาะนะครับ อ่ะนะครับ ก็สินค้าและบริการของเรานะครับ ก็มีทั้งตัว robot ที เฟก ก็มีนะครับ แอปก็มีคอร์สออนไลน์ก็มี ถ้าเกิดสนใจตัวไหนนะครับ ก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ตอนนี้นะครับ service ของเราก็จะมีใน ตัวเครื่องมือที่เป็น ไอ ตัวสแกนนะครับ กองหุ้นไตรมาส เข้าเว็บสามนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามา เข้ามารับชมรับฟังด้วยกันได้นะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ เจ้าสัวก็คือเป็นหุ้นที่ IPO มานะครับ แล้วเรียกว่ามีการเติบโตที่ ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีสตอรี่อะไรที่ ดีนะครับ เข้าตัง จุดเริ่มต้นของเจ้าสัวเนี่ยนะครับ ก็คือ เป็นร้านขายของฝากนะครับ อยู่ทางโคราชนะครับ แล้วก็ ขยายกิจการมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ที่ IPO เข้ามาก็คือเป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ อ่ะ มาดู ราคาปัจจุบันนะครับ สำหรับคนที่จะ ซื้อหุ้นตัวนี้เนาะนะครับ ก็ IPO มานะครับ หลังจากที่ นั่งอ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ พี อี นะครับ ที่ขายอยู่ที่ระดับประมาณ ยี่สิบ เท่านะครับ นี่ นะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบ เท่า เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ที่มานะครับ ก็คือ พี อี ยี่สิบจุดแปดหก เท่านะครับ ยี่สิบจุดแปดหก เท่า แล้วก็ เงินที่ได้มานะครับ ถ้าเกิดราคานี้ขายได้หมดก็ได้มา ห้าร้อย กว่าล้านนะครับ เอาไปทำอะไรนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็เอาไป สร้างโรงงานใหม่นะครับ มีโรงงานแห่งที่สองนะครับ แล้วก็ มีตัวที่ทำเป็น โรงงานแห่งที่สองด้วยนะครับ แล้วก็เอาไป ขยาย โรงงานแห่งแรกนะครับ ที่เป็นผลิตตัว ไอ้ ข้าวตังนะครับ ข้าวตังหมูนะครับ ก็ต้องเรียกว่า โรงงานแห่งที่สองก็จะ สร้างประมาณสองปีนะครับ แล้วก็แห่งที่หนึ่งก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอาระบบ Automation มาลงนะครับ อ่า แล้วก็มี Working Cap นิดหน่อยนะครับ ส่วนเนี้ยนะครับหนี้สิน หนี้สินมาจากไหนนะครับ หลักๆก็คือจะเป็น ในส่วนของการกู้ยืมมา เอามาจ่ายปันผล <laughs> นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาให้ดูใน งบนะครับว่ามันคือส่วนไหนนะครับ แต่ก็ ไม่เยอะนะครับ แค่ประมาณ ร้อย ร้อยล้านนะครับ แต่ก็คือเงินส่วนใหญ่ก็คือเอาไป ลงทุนเพื่อการเติบโตเนาะนะครับ โอเค โดยส่วนตัวมองว่ายังไงนะครับ มองว่าราคานี้ก็คือ เข้า ไอ พี โอ มาด้วย พี อี แบบกลางๆนะครับ ก็คือ ไม่ถูกไม่แพงนะครับ โอเค แต่ก็ เดาใจยากเหมือนกันนะครับว่า จะมายังไง เพราะว่าสมัยก่อนจำได้ว่าเข้ามาจะ พี อี ประมาณ สามสิบ นะครับ ตอนนี้ก็ตลาดแย่ๆนะครับ ก็จะเข้ามาแบบ พี กลางๆเลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบ นะครับ จะขึ้นก็ได้จะลงก็ได้นะครับ โอเค แล้วมีข้อระวังอีกนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของ หุ้นนะครับที่นำเสนอนะครับ ก็จะมี เป็น ไอ พี โอ มานะครับ มีที่เข้าใหม่มาเลยก็คือจะเป็น แปดสิบเจ็ด ล้านหุ้นนะครับ อ่ะก็คือเป็น ยี่สิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเข้ามานะครับ โอเค แล้วก็จะมีคนที่ ขายหุ้นออกมาด้วยนะครับ ก็คือจะเป็น เบอร์ สอง กับเบอร์สามนะครับ เบอร์สอง กับเบอร์สามเป็นใครนะครับ อ่า ก็เบอร์ก็คือประมาณคนละ ยี่สิบ ล้านหุ้นเนาะนะครับ เบอร์สอง ซาก้านะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น อ่า มาจากสิงคโปร์นะครับ ก็มี น่าจะเป็น private fund หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ รายลงขันกันแบบ กะเฮ้ยบริษัทนี้มันดีจริงนะฮะ เดี๋ยว ช่วยกันผลักดันเข้าตลาดนะครับ อ่า <laughs> ก็คือผมว่าน่าสองกลุ่มนี้น่าจะเข้ามา ขยายโรงงานก่อนนะครับ แล้วค่อย ไอ พี โอ ก็เอาเงินออกไปนะครับ อ่า แล้วก็มี ของคุณธนพัฒน์นะครับ ก็คือเป็นเจ้าของนี่แหละนะครับ เบอร์ตรงนี้นะครับ เพจ วาย อันนี้มาจากฮ่องกงนะครับ ใช่ไหม อ่ะ ที่ฮ่องกงนะครับ ผู้รับประโยชน์ตัวจริงก็คือเจ้าของเดิมนะครับ แต่ก็ถามว่าเยอะไหมก็ ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ อ่า อันนี้คือเงินที่เข้าบริษัทเนาะ อันนี้คือเงินที่ อ่า มีคนขายไปนะครับ ก็ เขาคงต้องการใช้เงินแหละนะครับ ไม่เป็นไรนะ โอเค จุดที่น่าสนใจนะครับใน ช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือ ตัวเท่าแก่น้อย เอ้ย ตัวเจ้าสัวเนี่ยนะครับ ก็มีการเติบโตนะ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ยอดขายงบไตรมาสหนึ่งนะครับ ก็ยังมีการเติบโตอยู่ แต่ก็เติบโตเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยว อ่ะก็ยังถือว่ามีการเติบโตที่ สาม ปีติดนะครับ ใช้ได้นะครับ อ่าแล้วก็นอกจาก คือโรงงานของเดิมคือข้าวตังนะครับ แล้วก็จะมี โรงงานแห่งที่สองนะครับ เป็นผลิตเกี่ยวกับสินค้าส่งออก แล้วก็เน้นในเรื่องของ สินค้าฮาลาลนะครับ ก็คือ พอตัวที่เป็นฮาลาลคือแยก แยกกันคนละ คนละโรงงานกันเลยนะครับ โอเค งบการเงินนะครับ มีอะไรที่ ที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ขอดูงบการเงินตัวเต็มเลยดีกว่า นะครับ งบการเงินโดยส่วนตัวเท่าที่ทำการบ้านมานะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างคลีนเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัว เถ้าแก่น้อยนะครับ เอ้ยไม่ใช่เถ้าแก่น้อยเจ้าสัว <laughs> อ่ะ นะครับ โอเค อ่านี้ก็จะเป็น ตัวรายได้นะครับ ก็ยังมีการเติบโตหลักๆก็คือจะเป็น snack นะครับ snack ยัง ยังมีการเติบโตได้อยู่นะครับ อ่านี่ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวข้าวตังนะครับ ข้าวตังก็ สามร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ยัง ใช้ได้นะครับ แล้วก็ยอดขายที่รองลงมานะครับ ก็คือขนมขบเคี้ยวจากเนื้อหมูนะครับ ก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมูแท่งเขาอร่อยมากเลยนะ แบบบรรจุซองมานี่คือ กรอบนะฮะ กินกับเบียร์แป๊บเดียวนี่คือหมดแล้วนะฮะ <laughs> มีหนังปลานะครับ ขึ้นมา ยอดขายโตแต่ไตรมาสหนึ่งตกก็ไม่รู้อะไรนะฮะ แครกเกอร์ธัญพืชนะฮะ อันนี้ หลักๆจะเป็นการส่งออกนะครับ ก็จะเป็นยอด ส่งออกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อ่า อันนี้งบสามเดือนที่ผ่านมานะครับ หนังปลาไม่รู้ยอดขายไปหายไปไหนนะ ขนมขบเคี้ยวเนื้อหมู drop ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าข้าวตัง โอ้ข้าวตังนี่ขายดีจริงๆนะ ตอนนี้ ยอดขายก็คือเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ ทั้งหมดแล้วนะครับ อ่า คือโฆษณาด้วยเข้าเซเว่นแบบ ต้องเรียกว่าทุกจุดแล้วนะครับ Lotus Big C Modern Trade นะครับ ที่เขาเขียนมาตรงนี้คือ เข้าไปแล้วนะครับ สองหมื่น กว่า แห่งนะครับ อืม ก็คือถือว่าเข้าแบบ ทุกช่องทางเรียบร้อยนะครับ เอ่อ นะครับ ถือว่า ใช้ได้นะครับ แต่ปัญหาของเจ้าสัวนะครับ ปัญหาของเจ้าสัวคือ ตัว ร้านค้าปลีกดั้งเดิมนะครับ ยอดขายตกนะครับ ไม่รู้หายไปไหนเหมือนกัน ห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบ เอาลงมา สี่ร้อย ไตรมาสหนึ่งก็ลงอีกนะครับ ตัวที่ดันได้นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของ Modern Trade นะครับ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ที่ดันก็คือ เรื่องของการส่งออกไปต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารฮาลาลเนาะ แล้วก็ ที่ส่ง แล้วก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ที่ส่งออกไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้ง ส่วนที่เป็น เอ่อ โอ อี เอ็ม นะครับ รับจ้างผลิต แล้วก็ไปแบรนด์ตัวเองนะครับ แล้วก็จะมี distributor นะครับ อยู่หลายประเทศเลย มีทั้งไปที่จีนด้วย อเมริกาด้วยนะครับ อ่ะ ไตรมาสหนึ่งเป็นยังไงนะครับ Modern Trade ก็ยังโตต่อนะครับ แล้วก็เป็นช่องทางหลัก ในขณะที่ตัว ค้าปลีกดั้งเดิมนะครับ ก็มีการลดลงนะครับ ต่างประเทศก็เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ที่อยากอ่านก็คือตัวนี้นะครับ ค้าปลีกดั้งเดิมว่า ทำไมมันลดลงนะฮะ สาเหตุก็คือ อ่า ตึกตึกตึก อ่ะ ปรับเปลี่ยนนะครับ โครงสร้างการขาย คืออะไรวะ <laughs> ทยอยปรับโครงสร้างการขายผ่าน อ่า ผ่านช่องทางนะ นะครับ ก็คือ แต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะไปทางค้าส่งรายใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็คือ กระจายไป เน้นนะฮะ กระจายร้านค้าขนาดเล็กและพื้นที่จังหวัดเพิ่มเติม เลย ตึกตึกตึกอ่า แล้วก็ เดี๋ยวนะ อ่า ปรับเปลี่ยนโครงสร้างเลย เดานะ น่าจะมีปัญหากับ <laughs> distributor รายเดิมนะ นะครับ แล้วก็ อาจจะวางแผนกลยุทธ์แบบใหม่นะครับ ก็คือหาช่องทางกระจายแบบใหม่ๆ แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่สำเร็จแค่นั้นเองนะครับ โอเค ถ้าเกิดสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นตัวยอดขายจาก ตรงนี้ มากขึ้นนะครับ โอเค ก็ขอให้ขอให้ไปได้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ เติบโตได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็คือไป เนี่ยฮะ หนังปลานะครับ หนังปลาไปที่จีน แครกเกอร์ธัญพืชนะฮะ นี่ไปที่แบบต่างประเทศนะครับ ไปทั้งอเมริกาแล้วก็จีนนะฮะ แต่เรียกว่าตลาดตัวนำเลยก็คือเป็นพวกแครกเกอร์ธัญพืชนะส่วนข้าวตังนี่ ต่างชาติยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิด ลองชิมแล้วท่านจะติดใจนะฮะลองชิมแล้วท่านจะติดใจก็ หวังว่าน่าจะ ไปได้นะครับ อ่ะอันนี้ออนไลน์แพลตฟอร์มนะครับ ปีก่อนนะยังเห็นเขาไป เจาะตลาดนะแบบว่าไป แจกไอ้พวก หมูกรอบอะนะครับแปะแจกหมูกรอบแบบหมูอบกรอบนะที่น้ำมันน้อยๆแจกหน้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยเออก็ ก็ฮาๆดีนะครับแปลว่า ขยันขายมากนะ ต้นทุนขายหลักๆนะครับครึ่งหนึ่งก็จะเป็น ค่าวัตถุดิบนะครับแล้วก็ค่าบรรจุภัณฑ์สิบสี่ ต้นทุนสำเร็จรูปอีก เจ็ดจุดแปด ค่าเสื่อมอีกหน่อยหนึ่ง นะครับค่าเสื่อมก็ไม่ใช่ปัญหามากนะแต่ว่าหลักๆก็คือ เป็นที่ค่าวัตถุดิบซะมากกว่าแต่ที่เท่าที่ดูอัตรากำไรขั้นต้นก็ ไม่ได้ผันผวนมากนะครับ ก็ไม่น่าจะ มีปัญหาอะไรกันขนาดนั้นนะครับ โอเค อ่ะ ไตรมาสหนึ่งวัตถุดิบลดลงแล้วไปเพิ่มที่ไหนนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นยอดขายเนาะ อืม อันนี้เป็นตัวยอดขายต่างๆนะกำไรขั้นต้นนะ อันไหนดีกว่ากันนะครับก็จะเป็น อาหารก็ดีกว่านะนะครับจาก ยี่สิบแปดนะครับขึ้นมาสี่สิบแล้วก็ตัวสแน็คยังยืนอยู่ที่ประมาณสามสิบห้านะครับ อืม โอเคก็ตัวที่เป็นอาหารเนาะ ที่ดีขึ้นก็คือมาจากหมูราคาลดลงโอ้โห โชคดีเนี่ยที่ สัดส่วนของรายได้ตรงนี้นะครับมีค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเกิดเยอะนี่คือ จบเลยนะนะครับ ค่าใช้จ่ายในการขายมีอะไรบ้างนะครับหลักๆก็จะเป็นพวก ค่าพนักงานนะนะครับ ใหญ่สุดก็จะเป็นค่าการตลาดกับค่า ขนส่งนะครับค่าพนักงานอีกสิบเจ็ดเปอร์พนักงานขายไม่ค่อย ใช้ไม่ค่อยเยอะนะครับหลักๆใช้ Marketing นะฮะเป็นหลักแล้วก็อัดงบมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบเก้า ล้านนะครับ เอาจริง ยอดขายขึ้นไม่ถึง เท่าตัวนะครับแต่ว่าคุณไปอัด ค่าการตลาดเกือบจะเท่าตัวแล้วนะครับก็ อืม เหมือนแบบว่า เร่งโตนะครับเหมือนกับว่าเร่งโต อ่าตอนนี้ก็ยืนงบการตลาดนะครับอยู่ที่ประมาณ น่ะ สี่ไตรมาสก็น่าจะประมาณร้อยล้านนะครับคล้ายๆ คือใกล้ๆเดิมนะครับ ค่าใช้จ่ายในการบริหารนะครับก็เงินเดือนพนักงานเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ ไอ พี โอ ก็ มีค่าจ้างที่ปรึกษานะครับปีหนึ่งก็ประมาณสัก สิบล้านบาทนะ โอเคก็หลักๆก็คือจะประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ จะเป็นตัวแผนงานของเขานะครับที่จะ อ่าต้องเรียกว่า กำลังกำลังจะลงทุนใหม่นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ ถ้าไปดูใน โครงการในอนาคต เขาจะให้มาดูตรงนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างก็ Automation นะครับก็ Automation สำหรับ Wholesome นะครับ Wholesome ก็น่าจะมีประสิทธิภาพดีขึ้นเขาบอกว่า จะได้ภาพในส่วนของการลดต้นทุน แรงงานเข้าไปด้วยนะครับอ่าไปดูรายการผลิตแครกเกอร์นะครับ อ่าข้าวตังนะฮะก็ใส่ตู้อบมากขึ้นนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยเงินจะไปใส่ไปอยู่ที่ ตัว automation นะครับแล้วก็จะเป็นแครกเกอร์ธัญพืชนะก็คือพวก Wholesome นะส่วนพวก ของเถ้าแก่น้อยนะครับก็ ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือใช้เครื่องจักรนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่จากนั้นก็พวก ใช้โซลาร์เซลล์นะครับระบบบำบัดน้ำเสียทำอาคารสำนักงานเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว โรงงานแห่งที่สองนะครับก็คือกำลังการผลิตเท่าตัวนะครับ ก็คือ แสดงว่า ต่อไปการเติบโตของเจ้าสัวนะครับก็คือจะมาจากตัว โฮซัมนี่แหละนะครับ อ่ะ ก็ต้องเรียกว่ามีการ ต่อเติมนะครับแล้วก็ ค่าเช่านะครับ ก็คือจะเป็นเช่ามาจาก บุคคลเกี่ยวข้องกันนะครับก็คือเป็นเจ้าของนี่แหละนะครับ เป็นเจ้าของที่ก็จะเป็นค่าเช่าเดือนละ สองแสนห้าหมื่น นะครับแล้วก็ มีการบวกนะครับสามปีต่อรอบนึงนะครับแล้วก็ ทุกรอบก็จะ ขึ้นราคานะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต่อไม่เกินเก้าครั้งนะครับก็คือ เช่าสามสิบปีนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น โรงงานนะครับแห่งที่สองที่ กำลังจะขยายนะครับเพิ่มกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับถือว่า เยอะมากนะ โอเค มาดูงบกันละเอียดนะครับ ก็ ต้องเรียกว่างบก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์เรียกว่าเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับ ลูกหนี้ก็ค่อยๆโตนะ ค่อยๆโตตาม ยอดขายเขานะครับ โตน้อยๆ แล้วก็ ตัวที่ดินอาคารอุปกรณ์นะครับ ก็โตแบบ ค่อยๆโตเหมือนกันนะครับ เล็กๆแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะสองร้อยแปดสิบ สามร้อย สามร้อยสิบห้า สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็คือ โตไปเรื่อยๆนะครับ หนี้สินนะครับ เถ้าแก่เนาะเจ้าสัวนะครับ เป็นบริษัทที่ไม่มีหนี้เลยนะครับ แต่ว่า ก็มี มีหนี้นะ มีหนี้ ติดมานิดนึงนะครับสำหรับ ไตรมาสนี้นะครับ ก็คือจะเป็น เงินปันผลค้างจ่ายนะครับ ก็คือ เอามาจ่ายจากไหนนะครับ ก็คือกำไรสะสมนั่นเองนะฮะ ที่ค้างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ สองร้อย สี่สิบ ล้านบาทนะครับ เราก็ จ่ายหมดเลย นะครับ อันนี้ก็คือเป็น หนี้ก้อนเดียวที่มีนะครับ แต่ว่าหลัง ไอ พี โอ นะครับ หนี้ก้อนนี้ก็จะ หมดไปนะครับ อ่ะ ก็ เรื่องปกตินะ ก็คือ เหมือน เรา ไอ พี โอ เนาะ ไอ้กำไรสะสมก้อนเนี้ยนะครับ มันคือ เงินที่สะสมมา สาม เจเนเรชัน อ่า รุ่นปู่ รุ่นพ่อ รุ่นลูกนะฮะ เพราะฉะนั้น คนคนใหม่เข้ามา ก็ต้อง รีเซ็ตกันใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติ เจอทุกบริษัทนะครับ เจอ ถ้าใครไปเจอแบบนี้นะ ก็ อย่าเพิ่งไปว่าเขานะ ให้มองภาพว่ามันคือ สมบัติของตระกูลนะครับ ก็ไม่รู้จะแบ่งไปทำไม ถูกไหมฮะ คือเขาทำสะสมมาเป็นหลายสิบปีแล้ว ก็ คนเราเราเป็นคนใหม่เข้ามา อ่ะ รีเซ็ตใหม่ไปเลย แฟร์ๆประมาณนี้นะ ก็รายได้นะ ก็ยังเติบโตอยู่นะครับ หลักๆก็คือเติบโตมาจาก ช่องทางของ Modern Trade นะครับ ส่วนที่เป็น Traditional นะ ร้านขายของชำก็ ยอดลดลง แต่ว่า ถ้า ไอ พี โอ มาทำการตลาดอะไรดีๆขึ้นนะครับ เดี๋ยวช่องทางนี้ก็จะเติบโตยอดขายก็จะเติบโตขึ้นมาอีกนะครับ อ่า ค่าใช้จ่ายการขายและบริหารนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆเดิมเนาะ นะครับ อ่า แล้วก็งบก็คือ clean clean ไม่มีอะไรนะ ก็คือค่อยๆโตไปตามสภาพนะครับ โอเค กระแสเงินสดนะก็ เป็นบวกนะฮะ เป็นบวก เป็นบวกทุกปีด้วยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ลงทุนนะครับ ก็ลงทุนไปนิดนิดหน่อยๆนะครับ แบบ เอ่อ เหมือนเลยค่าเสื่อมไป ไม่ค่อยเยอะนะฮะ อันนี้ถือว่าใช้ได้ หนี้น้อยมากนะครับ แล้วก็ เอ่อ วงจรเงินสดนะครับ สภาพคล่อง จะต้องใช้เงินเยอะขึ้นนิดนึง เพราะว่า มีสัดส่วนของ Modern Trade ที่ Cash Cycle มันค่อนข้างยาวนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ อัตรากำไรขั้นต้นนะครับ คุมได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อัตรากำไรดำเนินงานอาจจะผันผวนหน่อย หลักๆเนี่ยก็คือมาจากในส่วนของ ค่าใช้จ่ายในการขายเนาะนะครับ แล้วก็อัตรากำไรสุทธินะครับ จริงๆถ้ามัน ได้เยอะกว่านี้หน่อยก็จะตลาดจะชอบมากนะครับ อาร์ โอ อี ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ อาร์ โอ เอ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หนี้สินน้อยนะครับ ก็ไม่น่า ไม่น่าต้องห่วงอะไร นะครับ ก็ ถือว่าทำงบมาคลีนๆนะครับ เท่าที่ดูก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ เหมือนเรา เข้าไปรีเซ็ตใหม่นะครับ สำหรับนักลงทุนนะ มองว่ายังโตได้ไหมก็ ที่ที่ ที่มองนะนะครับ คือเราเห็นภาพของ เงินตัว ที่เป็นข้าวตังนะครับ อาจจะเพิ่มกำลังการผลิตแค่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เหมือนเข้าไป เน้น growth นะครับ จาก ในส่วนของรายได้จากต่างประเทศนะครับ อ่า โรงงานโฮซัมหนึ่ง โรงโฮซัมสองนะฮะ แล้วกำลังการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นส่วนนั้นน่ะเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ สัดส่วนยอดขายจากต่างประเทศนะครับ ก็เกือบ ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ กว่าๆเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ มีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับในประเทศ ในประเทศเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดช่องทาง traditional นะ เขา เขาเริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มปรับตัวดีขึ้นก็ อืม ก็เป็นจุดที่ ที่น่าสนใจ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ โตทาง Modern Trade นะครับ ตัวที่เป็น traditional เนี่ย เริ่ม โตลดลง ถ้าเกิดช่องทางนี้กลับมาก็กำไรก็จะกลับมาได้ สำหรับในส่วนของราคาเนาะนะครับ ก็ ไอ พี โอ มาที่ พี อี ยี่สิบ เท่านะครับ ก็อยู่กลางๆ ถ้าเกิด ตลาดใจดีนะครับ ก็อาจจะ มีการดันราคาขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดใจร้ายก็ ไปได้อีกนิดหน่อยนะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถ สอบถามกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าสนใจ การใช้โปรแกรมหรืออะไรก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ สวัสดีครับ